พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสนามฟุตบอลในไทยลีก 2 ที่สนามศุลกากรลาดกระบัง 54 บ้านหลังสุดท้ายของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ ทีมที่มีดราม่าขู่ยุบทีมในเลกแรก มายุบทีมจริงในเลก 2 และยกเลิกผลการแข่งขันทั้งหมดในฤดูกาลที่แล้ว เราจะชวนทุกคนไปรู้จักสนามแห่งนี้ในมุมที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องและเคาะหน้าจอ 2 ครั้ง ถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงครับ รู้หรือไม่สนามแห่งนี้มีความจุ 3,000 ที่นั่งเป็นบ้านของเขี้ยวสมุทรในฤดูกาลสุดท้าย หลังจากย้ายมาจากกกทบางพลีที่เคยเป็นรังเหย้าตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเมื่อปี 2019 และน่าเศร้าที่สนามแห่งนี้กลับกลายเป็นสักขีพยานของการจากลาจากวงการฟุตบอลไทย เขี้ยวสมุทรมีสถิติแชมป์ผู้ชมน้อยที่สุดในลีกด้วยผู้ชมเฉลี่ยเพียง 403 คนต่อนัด ผู้ชมรวม 3,624 คนจาก 9 นัดที่ได้เล่น ก่อนจะถูกยกเลิกผลการแข่งขันทุกนัด โดยนัดที่มีผู้ชมน้อยที่สุดเพียง 256 คนเมื่อพบกับแพร่ยูไนเต็ด นั้นเจ้าบ้านแพ้ไป 3-0 ครับ จากทีมที่เคยมีอิชิอิที่ปัจจุบันคุมทีมชาติไทยทำทีมจบที่ 6 ในไทยลีก เคยบุกชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงถิ่น ปลุกปั้นนักเตะดังอย่างเจริญศักดิ์วงกร ปฏิวัติคำไหม สุพนันบุรีรัตน์จนกลายเป็นนักเตะทีมชาติ การสิ้นสุดของสมุทรปราการซิตี้ถือเป็นเรื่องราวน่าเศร้าทั้งมุมมองของแฟนบอลที่ตามรักตามเชียร์ การบริหารจัดการสโมสรฟุตบอลที่ไม่รู้ว่าในฤดูกาลนี้จะมีทีมไหนในT2มีปัญหาแบบนี้อีกหรือเปล่า การดูบอลที่สนามก็อาจจะเป็นหนึ่งในการต่อลมหายใจให้กับสโมสรนะครับ แล้วคุณล่ะเคยมาดูบอลที่สนามแห่งนี้แล้วหรือยังรอชมสนามถัดไปกับสนุกสนาม